ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน เดือนเดียวสิ้นปีแล้ว เข้าหน้าหนาว อากาศเย็นเย็นมากเย็นมาก เมื่อเช้าใน16 องศา เรา อากาศร้อนเราก็บ่น ว่ามันร้อนฝนตกเราก็บ่นว่าฝนตก หนาวเราก็บ่นว่าหนาว นี่คือเป็นทุกข์ ประจำร่างกายสังขารของเรา ที่เราอยู่บนโลกนี้ ก็ต้องวนเวียนไปตามฤดูกาล ทำให้เกิดมันเป็นทุกข์ พระเจ้าให้กำหนดรู้ ว่ามันเป็นทุกข์ นะมันละไม่ได้ เป็นธรรมชาติของมัน หนาวร้อน เย็น ฝนตกเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมดา ของมัน เราก็ดูแลสุขภาพของเรา หนาวแล้วก็บรรเทา หาเสื้อหนาๆมาห่มมานุ่ม มาห่ม เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น วันนี้ เรามาทำหน้าที่ของเราเช่นเคย ที่เราเกิดมา บนโลกมนุษย์นี้ ตั้งแต่เกิดมาก็มีหน้าที่ของเรา เป็นลูก เป็นหน้าที่ของพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน หน้าที่ของพลเมืองหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน ตอนเป็นเด็ก เราก็มีหน้าที่ อย่างหนึ่งคือศึกษาเราเรียนแสวงหาความรู้ จบโท นะ เมื่อจบ การศึกษาเราก็แสวงหา หน้าที่การงาน คือเป็นหน้าที่ ลูกจ้าง นายจ้าง นั่นคือทำหน้าที่ของเรา หน้าที่ของ ลูกหน้าที่ของพ่อแม่หน้าที่ของสามีหน้าที่ภรรยา ก็ทำไปตามนั้น ธรรมะก็คือหน้าที่หน้าที่ก็คือธรรมะ เมื่อเราทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เลยชื่อว่า ประพฤติปฏิบัติธรรม ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้ในกิริปฏิบัติ หน้าที่ของลูก หน้าที่ของ สามีหน้าที่ภรรยา หน้าที่ของพุทธศาสนิกชน หน้าที่ของพระราชามหากษัตริย์ หน้าที่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ทรงสั่งสอน พุทธบริษัทของพระองค์ ให้ ได้รู้แจ้งเห็นจริง ตามพระธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ได้ ตรัสรู้มานั้นทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ให้ พุทธศาสนิกชนให้สาวกของพระองค์ได้รู้ได้เห็นและปฏิบัติตามและพ้นทุกข์ ไปตาม พระองค์ และอริยสงฆ์สาวกก็ปฏิบัติตามและสามารถเข้าถึงเป็นอนุพุทธะ คือผู้ตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปนั่นเอง รูปร่างกายของเราที่เราได้มา มันก็มีหน้าที่ของมัน เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บและสุดท้ายคือต้องตาย คือหน้าที่ของมันไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาไปได้ บังคับบัญชาไม่ให้มันไปเที่ยงให้มันหนุ่มให้มัน สาวอยู่ตลอดให้มีกำลังร่างกายแข็งแรงตลอดเราไม่สามารถ ทำได้ ไม่สามารถบังคับบัญชาให้มันมีความสุข ตลอดไป ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ไม่สามารถ ที่จะบังคับ บัญชา มันไม่ให้มันแก่ ไม่ให้ บังคับที่ไม่ให้มันเจ็บไม่ให้มันตาย เราไม่สามารถคือเป็นอนัตตา คือรูปร่างกายของเรา ที่เกิดมาธาตุสี่ขันธ์ห้ามาประชุมรวมกันเข้า เรามาถือปฏิสนธิวิญญาณ สมมุติว่าเป็นนายนั้นนางนี้ขึ้นมาเราก็มายึดเป็นของเรา สุดท้ายเราก็ต้องอำลา จาก รูปร่างกายนี้ถึงมัน ไม่ อำลาเราก็ต้องจากมันไปเพราะมันผุมันพัง ลงไปคือความตายนั่นเองคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แตกดับไปนั่นเองนี่คือธรรมชาติของชีวิตที่เราคือรูปร่างกายที่เราได้มานั่นเอง เราจะทำประโยชน์อะไรให้ มาก ให้สูงสุดกับรูปร่างกายนี้ที่เราได้มาโดยยากลำบาก ที่เราเกิดมาไม่น้อยเปียเสียขามันเป็นคนพิการ เราจะ ทำประโยชน์อะไรให้มันมาก โดยเฉพาะประโยชน์ปัจจุบัน ที่เราได้แสวงหาวิชาความรู้คือขยันหา หาวิชาหาความรู้ แล้วก็ ไป สมัครงาน หน้าที่การงานเพื่อให้ได้ทรัพย์หรือขยันหาในการทำไร่ทำนาทำสวน ตามหน้าที่ของเรานี่คือการขยันหา ชาวนาก็ต้องทำไร่ทำนาทำสวนไปตามหน้าที่ คือขยันหา ถ้าเราไม่ประกอบสัมมาอาชีพแบบนั้น เราก็ไม่มี อยู่มีกินไม่มีคำว่าอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกายมาหล่อเลี้ยงตนเองมาหล่อเลี้ยงครอบครัว มาหล่อเลี้ยงสังคม นั่นคือหน้าที่ ขยันหาทรัพย์สมบัติที่เรา ที่จะสามารถประกอบการทำได้ คนมีสติปัญญามากก็ไม่ต้องใช้กำลังมากใช้สติปัญญา หาทรัพย์มาโดยง่าย รักษาดีก็ต้องรักษา คุณภาพชีวิตของเราให้อยู่มาตรฐาน ถ้าเราไม่รักษาโดยเฉพาะ ศีล ที่เรารับไป ทำให้เราไม่รักษา ไม่ฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปพูดผิดในกาม ไปพูดโกหกหลอกลวงไปดื่มสุราเมรัยนี่คือมาตรฐานของชีวิตของเราที่เกิดมาถ้าเรา ไม่รักษาเราไปพูดผิดแบบนั้นก็มีโทษทางบ้านเมืองโทษต่อรูปร่างกายที่เราได้มานี้ มีกัลยาณมิตร คือเราสามารถคบเพื่อนที่ดีงามตอนเป็นเด็กเราก็มีเพื่อน เป็นเพื่อนผู้หญิงผู้ชายแต่เมื่อเราโตเราก็มีเพื่อนใน ที่ทำงาน แม้แต่พระเจ้าพระสงฆ์ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ได้สั่งสอนอบรมเรา ให้รู้ความดีความชั่วรู้หนทางที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ก็เป็นกัลยาณมิตรเช่นเดียวกัน เรื่องชีวิตแต่พอควรก็คือ ไม่ให้ฝืดเคืองนักไม่ให้ พูดฝ่ายนักคือไม่ให้มากจนเกินไปคือตาม สมควรที่เราหาทรัพย์สมบัติมาได้อย่างเด็กหามาได้100 จิต200 500มันก็เกินกำลังที่ เรา สามารถหาทรัพย์สมบัติมาได้คือเลี้ยงชีวิตแต่พอควรโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ ยุคข้าวยากหมากแพงเราก็ต้องเซฟ ต้อง ดูแลตนเองดูแลครอบครัวนะถ้าคนมีเงินเดือนก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนแต่เดี๋ยวนี้ เงินทองหายาก เรา เอาวัตถุดิบไปขายก็เขาก็โกงราคาไม่ได้ราคาแต่เราไปซื้อของเขานั้นนะมีราคาเขาตั้งราคาไว้เราก็ต้อง ดู เองจับใช้ จ่ายทรัพย์ซอยใช้สอยเงินทองคือให้เราอยู่ได้ในภาวะเศรษฐกิจอันนี้คือเลี้ยงชีวิตนี่คือประโยชน์ในปัจจุบันที่เราจะสามารถประกอบกระทำได้ ประโยชน์ในภายภาคหน้าก็คือศรัทธา คือความเชื่อ กับเชื่อเหตุเชื่อผลแห่งกรรม เชื่อการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมีความเชื่อ เกิดจากการฟัง การสังเกตนะ การฟังเมื่อเราฟังบ่อยๆก็เกิดศรัทธาความเชื่อเกิดขึ้นแม้แต่เราดูพฤติกรรมของคนที่เรากระทำความไม่ดีก็ได้รับผลแห่งกรรมถ้าเรากระทำถ้าคนบุคคลนั้นกระทำกรรมไม่ดีก็ได้รับผลของกรรมถ้าการกระทำดีก็ได้รับผลแห่งกรรมดีหรือเราสังเกตนี่คือเราศรัทธาในตนเองศรัทธาในศักยภาพของตนเองสามารถประกอบกระทำได้ ศีลคือ การปกติร่างกาย วาจาของเราเป็นปกติไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกหลอกลวงไม่ดื่มสุราเมรัยถือศีลเป็นปกติถ้าเรา ประกอบกระทำลงไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์คือผิดปกตินั่นเอง จาคะ อันที่สามคือจาคะเสียสละบริจาค สิ่ง ช่วยเหลือบุคคลอื่นแม้แต่เราให้เงินให้ทองแก่บุตรหลาน ตอบแทนพระคุณบิดามารดาก็ได้ชื่อว่าให้ทาน หรือสาธารณกุศลต่างๆที่เราจะ บริจาคกระทำได้ แม้แต่การบำรุงพระศาสนา ที่เราได้บริจาคข้าวปลาอาหาร มาถวายแด่พระเจ้าพระสงฆ์อันนี้คือการ บริจาคคือจาคะเสียสละออกไปแม้แต่ การบริจาคเสียสละสิ่งที่ไม่ดีในจิตในใจของเราความโลภความโกรธความหลงที่มีอยู่ในจิตในใจของเราตามปกติ ความโลภความโกรธความหลงมันมาพร้อมกับจิตใจของเรามันฟังมันนอนมัน เรื่องอยู่ใน อาศัยอยู่ในจิตใจของเราแต่ว่าถ้ามีสิ่งมากระทบมันจะปรากฏออกมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ คือไปรวมจิตใจเป็นตัวประมวลผล เราเห็นรูปที่สวยงามเราก็เกิดความรักความโลภเกิดขึ้นเราเห็น เราฟังเสียงที่ไม่ดี ก็เกิดโทสะเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้น คือ มันรวมประมวลอยู่ที่จิตใจของเราว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนั้นเป็นของดีหรือไม่ดีคือเสียสละออกไปรู้เท่าทัน จิตใจของเรานั่นเองและสุดท้ายคือปัญญาคือความรู้จริงเห็นจริงตามสภาวะโลก ที่เราเกิดมานี้รู้ตามความเป็นจริงเราจะประกอบสัมมาอาชีพแม้แต่คนทำไร่ทำนาทำสวนก็ต้องมี สติมีปัญญาต้องอาศัยการสังเกตเช่นเดียวกัน ที่เราเกิดมาบนโลกนี้ต้องสังเกตว่าเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตายคือ มี สติมีสมาธิทำให้เกิดปัญญาภายในเกิดขึ้นนี้ประโยชน์ในภายภาคหน้าที่เราได้ มาแสวงหาคือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา นำไปสู่ประโยชน์อย่างยิ่งก็คือมรรคผลนิพพาน คือการที่ การได้กลับมาเกิดบนโลกนี้คือทางพ้นทุกข์นั่นเองคือทุกข์ไม่แก่ทุกข์ไม่เจ็บทุกข์ไม่ตายทุกข์ไม่ร้อนทุกข์ไม่หนาวทุกข์ไม่เย็น ทุกสารพัดที่เราเกิดมาแต่เราทำ ประจำเราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์นะเราทุกข์ตั้งแต่ที่เราตื่นนอนมานะต้องขับถ่ายออกอย่างนี้เป็นต้นทุกข์เพราะการพลัดพรากทุกข์เพราะ ร่างกายสังขารของเรามันเจ็บป่วย ทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความเจ็บทุกข์เพราะสุดท้ายคือทุกข์เพราะความตาย ที่เราเกิดมาเราไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้เจ็บไม่อยากให้มันตาย นั่นคือความทุกข์ของเราให้รู้ตามความเป็นจริงนี่คือปัญญาเพื่อเราจะละถอนปล่อยวาง รูปร่างกายของเรานี้ที่เรายึดติดนี้ เนี่ยว่า เราเกิดมาก็รูปร่างกายเป็นแค่นี้เราจะทำประโยชน์ของเราให้มากที่สุดกับรูปร่างกายนี้สุดท้ายเราก็ต้องอำลาตายจากเพราะรูปร่างกายนี้เรายืมเขามาใช้ สุดท้ายเราก็ต้องเอาคืนเขา เขาก็ต้องมาเอาคืนกลับไป คือดินไปสู่ดิน น้ำไปสู่น้ำ ลมไปสู่ลม ไฟไปสู่ไฟ ให้รู้ตามความเป็นจริง ให้เกิดสติ ให้เกิดปัญญา เกิดขึ้น คือหนทางให้เกิดอริยมรรค อริยผล ก็คือโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี พระอรหันต์ ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราเกิดมาบนโลกมนุษย์นี้ ได้พบศาสนาเป็นบุคคลประเสริฐที่สุด เป็นสัตว์ประเสริฐที่สุดอย่างยิ่งแล้ว เราก็เพียรพยายามทำประโยชน์ในปัจจุบัน บางคนก็ทำหมดแล้วแหละ เกษียณแล้ว คือประโยชน์ในปัจจุบันครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว ตอนนี้เสวยผลแห่งที่เราได้ทำประโยชน์ปัจจุบัน เรากำลังแสวงหาประโยชน์ภายภาคหน้า คือศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา พูดง่ายๆก็รวมก็คือทาน ศีล ภาวนานั่นแหละ คือรูปร่างกายที่เราได้มา มันก็แตก แต่มันไม่แตกก็คือจิตใจของเราที่อยู่ภายในนั้น เราพามัน มันพาเราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ตราบใดที่อาสวะกิเลสของเรายังไม่หมดไป เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ตราบใดที่เราให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิ ภาวนาเพื่อเติมเต็ม คือสะสมคุณงามความดี สะสมศีล สมาธิ ปัญญาเข้าไปนะ เพื่อให้ละความโลภ ความโกรธ ความหลงที่มีอยู่ในจิตใจของเรา ชาตินี้ไม่หมดก็เป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัย เป็นบารมี เป็นสันดานในภพในชาติต่อๆไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจงมั่นใจในทานในศีลในภาวนาที่เราได้ประกอบกระทำ ทานมีผลจริง ศีลมีผลจริง ภาวนามีผลจริงที่เราจะสามารถประกอบกระทำได้ ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามพระอริยสงฆ์สาวกที่ได้ประกอบกระทำมา เราดำเนินรอยตามท่านไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ขอฝากธรรมะในวันนี้ ให้รีบขวนขวายประกอบทำคุณงามความดีให้มาก อย่าประมาทในชีวิต ว่าเรายังไม่แก่ ยังไม่เจ็บ ยังไม่ตาย เรายังแข็งแรงอยู่ เพราะว่ามัจจุราชมรณะภัยมันติดตามตัวของเราทุกลมหายใจ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากธรรมะในวันพระวันนี้เพียงแค่นี้ ต่อไปตั้งใจรับพร